สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับทางช่องค่ายผมนะครับคลิปนี้เป็นรีวิวของอุปกรณ์สำหรับ ใช้ดักปลาไหลนะครับผมนะ ใช้ดักปลาไหลเป็นท่อ PVC นะครับเป็นท่อ PVC นะครับผม ผมทำขายแล้วนะครับชุดนี้ทำขายแล้วนะครับผมนะเริ่มทำขายแล้วนะครับผมก็ พอใช้ได้นะครับผมนะเซตที่ผมทำไปเล่นเองนะครับเป็นเซตนี้เลยนะผมทำไปเล่นเองนะครับแถวบ้านนะครับผมนะ ในหนึ่งเซตจะมี10ท่อนะครับผมท่อยาวเมตรหนึ่งนะครับ ยาวเมตรหนึ่งนะครับผม นะก็ยาว1 เมตรนะฮะลูกค้าวัดจาก ดูนะครับ ก็ยาวอยู่นะครับผม นะครับสำหรับเหมาะสำหรับใช้กับ ไปต่อในนาที่ว่ามีน้ำเยอะๆนะครับผมมีน้ำเยอะนะครับผมก็จะไม่จมนะฮะสำหรับของ1 เมตรนะครับผมนะ เพราะท่อมันยาวนะครับผมนะครับ ก็ นะ ความกว้างของท่อนะครับ2 นิ้วนะครับผมพร้อมลิ้นเลยนะครับลิ้นนะครับ ก็จะให้พร้อมให้ลูกค้าพร้อมดักเลยนะลูกค้าไปดักได้เลยนะฮะ ใครที่อยากได้นะครับผมทำให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะให้ไม้พร้อมนะครับผมนะครับ แล้วก็จะเจาะที่เสียบไม้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมเจาะที่เสียบไม้พร้อมนะครับแล้วก็นี่เป็นรูอากาศนะครับ นะรูอากาศนะเวลาปลาไหลเข้ามันจะ ไม่ขาด อากาศด้านในนะครับผมก็จะไม่ตายนะครับผมนะเวลาเราเจาะรูเข้าไปนะครับ อากาศจะได้เข้านะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมเซต10 อันใครสนใจให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยใต้คลิปนะครับผมพร้อมส่งนะครับพร้อมส่ง นะครับก็จะเป็นช่วงฤดูของ หน้าฝนหน้าน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ก็จะใช้ต่อได้เลยนะใช้ดัก ได้นะครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับก็แล้วแต่พื้นที่นะครับใครพื้นที่ของใครที่มีน้ำค้างเยอะนะครับผมก็สามารถไปต่อได้ทั้งปีเลยนะครับผมนะครับใช้ได้นานเป็นปีนะครับเซ็ตท่อ PVC นะครับผมนะใช้ได้นานเป็นปีนะครับผมนะมันจะดีกว่าที่เราทำด้วยไม้ไผ่นะครับผมนะน้ำหนักก็น้ำหนักมันไม่หนักนะครับเป็นท่อ PVC พลาสติกนะ PVC นะครับผม เป็นพลาสติกนะมันไม่หนักนะครับผมไม่เหมือนกับที่เราทำสมัยก่อนนะทำ ด้วย ไม้ไผ่นะครับมันตัวมัน ขนาดเท่ากันแต่น้ำหนักมันไม่เท่ากันเลยนะครับผมนะน้ำหนักมันจะหนักมากเลยนะครับผมคืออย่างเงี้ยถ้าอันเนี้ย100 อันนะ100 ท่อกับ ที่เราเอาพาไปดักอ่ะเอาของท่อ PVC เนี่ย100 ท่อมันไม่เท่ากับ ทำเองกับอะไรนะกับไม้ไผ่อ่ะนะ20 ท่อ20 อันอ่ะหนักกว่าอีกนะครับผมนะไม้ไผ่หนักกว่าอีกนะครับผมนะน่าจะเข้าใจนะครับผมที่ผมอธิบายไปนะครับผม นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่อยากได้ใครที่ตามหาอยู่ใครที่ยังทำไม่ได้นะครับผมคือไม่อยากทำจะใช้เลยโทรมาหาผมได้เลยพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับไม่ต้องโอน ครับสำหรับวันนี้ลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ